อ่านชื่อนักฟุตบอล อ่านไม่ถูกโดน
ไป ตั้งแต่รู้
วิกริงแรงเด็ก
รู้จักอะ
อันนี้ตอบเลยใช่ไหม ไม่ถูก
วีกิ่ง
แวน
กดกด
อะไรอะเวอร์เวอร์กิแวน
ดี
ดีดีเค
กิ่ง ดีกิ่ง
โอ้ปามี่
อุ้ยหูทำอิน อินเตอร์อินเตอร์
โซ โซโซส
บาสเตียนสเวนเซเกอร์อะไรไม่รู้
อาวุโส
ยังไม่ถูกครับ
ไม่กล้าตอบกู
สเวน
บาสเตียนเซอร์วีอินอ
บาสเตียน
อ่ะไม่ถูกแล้วครับไม่ถูกแล้วครับ
เกอร์
บาสเตียเซอร์วิส สวิสเกิล
ยังไม่กดเลย
อูเรเลียนชูเมนี่
ถูกต้อง
แล้วใส่ตัวทีมาทำไมอ๋อ
ถามเยอะเดี๋ยวก็โดนตี
กดกดแบบเฟิร์นกดแล้ว
เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อานอน
ไม่ถูกครับ
โอ้ยเกือบถูกแล้วเลย
เชนนัสมิระอามอน
เทรนอเล็กซานเดอร์อาร์โน
คน
เอ้ยแต่
ครับ
อูฟูเฟ อูอูอูฟูเฟเฟเฟเอเยนเวเฟเฟโกซาส อูฟูเฟฟูเฟ
ฟูเฟ
เฟ
เฟเฟเฟ
เฟ
แอนเย็นเตเวนเออ
โอ้บอยบอยบอยอะไร
เอ็มเอ็มเ
<laughs>